ทำไมนายจ้างไม่หยุดงานในวันสำคัญบางวัน สวัสดีครับนี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมศราวุธชัยดี เคยแปลกใจไหมครับว่าทำไมบางทีเราหยุดเหมือนราชการ แต่บางวันที่ราชการเขาหยุดกันทำไมเราไม่ได้หยุด อันนี้น่าจะเข้าใจไม่ยากนะครับ ว่าเอกชนกับราชการนั้นแตกต่างกันก็แน่นอนนะครับ ก็ย่อมจะมีวันที่ราชการเขาหยุดแต่ว่าเราไม่ได้หยุดนะครับแต่ที่น่าแปลกใจกว่านั้นนะครับ ก็คือเอกชนด้วยกันนี่แหละครับ บางทีนะครับ บริษัทข้างๆเราเขาหยุดนะครับ อย่างเช่น หยุดเข้าพรรษา เขาได้หยุด แต่ว่าบริษัทเราไม่หยุดเข้าพรรษา หรือบางทีเป็นวันสำคัญนะครับ บริษัทเราหยุดแต่บริษัทอื่น บางบริษัทเขาไม่หยุดกัน อ้าว เอกชนเหมือนกันทำไมถึงประกาศไม่เหมือนกันทำไมถึงแตกต่างกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือว่าจะมีบางธุรกิจนะครับที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องหยุดในวันสำคัญก็ได้นะครับ อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งธุรกิจเหล่านี้นะครับจำเป็นที่จะต้องเปิดไว้บริการผู้คนในวันที่คนอื่นๆเขาหยุดกันนะครับ เขาจะได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าวันหยุดนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็ปิดห้างสรรพสินค้าก็ปิดนะครับ ได้หยุดงานทั้งทีก็อดเที่ยวนะครับ ก็คงจะขาดอรรถรสในชีวิตไปพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีบางธุรกิจนะครับที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องหยุดตามในวันสำคัญนะครับ แต่ถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆโดยทั่วไปนะครับ อย่างเช่นโรงงานออฟฟิศต่างๆนะครับ ก็จะต้องหยุด ตามวันสำคัญ แต่ ไม่ต้องหยุดทุกวันนะครับ ให้กำหนด ไม่น้อยกว่า 13 วันนะครับ โดยให้นับวันแรงงานเป็น 1 วันนะครับ แล้วก็ไปหามาเพิ่มอีก 12 วัน คราวนี้นะครับ เมื่อกฎหมายกำหนดว่าไม่น้อยกว่า 13 เนี่ย นายจ้างส่วนมากก็ นอกจากจะไม่น้อยกว่าแล้วก็ไม่ยอมมากกว่าด้วยนะครับ ส่วนมากก็จะ 13 ใจดีหน่อยก็ 14 ใจดีขึ้นมาอีกนิดนึงก็ 15 นะครับ แต่ส่วนมากที่เห็นมาก็ประกาศกันอยู่ที่ 13 นะครับ 13 วันเป็นวันแรงงานแห่งชาติไปแล้ว 1 วัน เหลืออีก 12 วันไปเอามาจากไหน ก็ไปเอามาจากที่ทางราชการเขาประกาศเป็นวันหยุดราชการนะครับ ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ต้องนับก็คงจะรู้นะครับว่า มันมากกว่า 13 วันนะครับ โดยในวันเหล่านี้นะครับ ก็อาจจะมีบางวันนะครับที่อาจจะประกาศเป็นวันหยุดของบางท้องถิ่นนะครับ อย่างเช่น วันรายปสเนี่ยนะครับของจังหวัดสงขลาจังหวัดเดียวนะครับ จังหวัดอื่นเนี่ยจะไปหยุดเหมือนเขานี่ก็ไม่ถูกต้องนะครับ อาจจะหยุดได้นะครับ แต่อาจจะไม่ถือว่าเป็นวันหยุดประเพณีอาจจะ เป็นโมฆะไปก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ 25 พฤษภาคม 2563 เนี่ยนะครับนายจ้างก็สามารถที่จะไปเลือกมาได้เลยนะครับแต่มันมียกเลิกอยู่นิดนึงนะครับมีวันสงกรานต์เนี่ยเลื่อนออกไปนะครับเดี๋ยวเขาจะมีการจัดวันอื่นแทนเนี่ยครับเห็นจัดมาแทนแล้วนะครับคือวันที่ 27 กรกฎาคม 2563 นะครับเป็นหยุดชดเชยสงกรานต์นะครับก็เอาเป็นว่าในตารางที่เห็นเนี่ยนะครับ นายจ้างแต่ละรายเนี่ยนะครับก็เลือกได้อิสระเลยว่าอยากกำหนดวันไหนบ้างเป็นวันหยุดนะครับไปเลือกมาให้ครบนะครับเลือกมาแล้วไม่น้อยกว่า 13 วันเมื่อรวมกับวันแรงงานแล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำไมบางทีบริษัทเราหยุดบริษัทอื่นไม่หยุดบริษัทอื่นหยุดบริษัทเราไม่หยุดก็เพราะว่า ต่างคนต่างเลือกนั่นเองนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเลือกเหมือนกันบ้างเลือกแตกต่างกันบ้างนั่นเองครับนี่คือเรื่องของวันหยุดประเพณีนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts คุณอย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดรูปกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยแล้วเราพบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ